สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำภารกิจคนไทยอยู่ในเวลานี้นะครับ พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธ กับผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้สาระการเมืองโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง และท่านก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่หลายหนังสือพิมพ์นะครับวันนี้ท่านก็ให้โอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับ ท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ มีเรื่องถามท่านทั้งสองประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคง ระหว่างประเทศแล้วก็ความมั่นคงภายในประเทศ
ครับ ครับครับ
ความมั่นคงในต่างประเทศก็จะมีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ซีเรียเรื่องของอเมริกาเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
เรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ครับครับ
ส่วนภายในประเทศก็เป็นเรื่องของความไม่สงบภาคใต้เชื่อมโยงมาถึงการ ให้สัมปทานน้ำมันซึ่งตอนนี้มันกลายเป็น
ครับ
เรื่องที่ทั่วโลกมีการพูดถึงประเทศไทย
ครับ
ในแง่มุมเหล่านี้
ครับครับ
อยากจะเริ่มที่ ความมั่นคงระหว่างประเทศถึงสถานการณ์ซีเรียวันนี้ตกลงว่ามันจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกไหมครับ
คือณประเด็นนี้เนี่ยนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นชนวนถึงสงครามโลกได้นะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าไอ้ ปรากฏการณ์ Arab Spring เนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองในกลุ่มประเทศ ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับซึ่ง มันเป็นแนวคิด นะครับของ นโยบาย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐเนี่ย นะครับตั้งแต่ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สมัยพระเจ้าชา
ครับ
นะครับ พระเจ้าชาเนี่ย เมื่อเมื่อสหรัฐเนี่ยได้ขุนพระเจ้าชา แห่งอิหร่านเนี่ยนะครับจนเข้มแข็ง นะครับ แล้วก็ โคไมนีเนี่ย เริ่ม ที่จะใช้ แนวทางของอิสลามเนี่ยนะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลง การปกครอง
ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติอิสลามครับ
แล้วก็ ครับ เป็นปฏิวัติอิสลามนะครับตรงนี้มันจุดเริ่มต้นของ
ครับ ครับ
Arab Spring โดยนัยยะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางประเทศตะวันตกเองก็พยายามที่จะเข้ามา เกี่ยวข้องเข้ามาแทรกแซงเพราะว่ามันมีเงื่อนไขของอิสราเอลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับอิสราเอลก็เป็นตัวแปรสำคัญ เป็นกุญแจสำคัญเพราะว่าอิสราเอลเนี่ย มีคนยิวอยู่ในสหรัฐเยอะมากและเป็นคนรวย
ครับ
ระดับท็อปทั้งนั้นเลยนะครับและพวกนี้เป็นกลุ่มที่สนับสนุนการเมืองของสหรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเสียงพูด ของ ประเทศอิสราเอลเอง หรือคนยิวในสหรัฐเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับทีนี้ถามว่า ซีเรียเนี่ย นะครับก็จะเป็นประเทศที่ ตัว รัสเซียเองตัวจีนเองเนี่ยไม่อยากให้ตกไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐแล้วนะครับเพราะณณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอียิปต์ก็ดีเป็นเรื่องของ
ครับ
ลิเบียก็ดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหลายๆประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่สหรัฐแสวงประโยชน์นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม ตะวันออกกลางที่มี ทุนนะครับเพราะสหรัฐเองเนี่ย ก็ทำการค้าน้ำมัน แล้วก็เปิด การค้า กับกลุ่มประเทศร่ำรวยนะฮะผมไม่ไม่ขอเน้นๆนะฮะแต่เป็นประเทศร่ำรวยในกลุ่มของซาอุดิอาระเบียก็ดีในกลุ่มของ
ครับ
เอมิเรตอาหรับก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เป้าหมายของ การที่สหรัฐเข้าไปแทรกแซงโดยสนับสนุน นะครับ การปฏิวัติ การปฏิวัติของอาหรับกลุ่มอาหรับเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเขาทำได้เนี่ยในในสุดแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มาเป็นผู้นำของกลุ่มประเทศที่เป็นอยู่ใน ปรากฏการณ์อาหรับสปริงเนี่ยก็จะอยู่ในภายใต้ ภายใต้การชี้นำของกลุ่มอิทธิพลการเมืองของสหรัฐถูกไหมครับ
ครับครับ
เพราะว่าพวกนี้ คือภายอย่างอย่างสหรัฐนี่จะเก่งมากในการเล่นละครนะฮะแต่ถามว่า ในบรรดา ล็อบบี้ทางการเมืองเนี่ยสำคัญไหมสำคัญฮะ แล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับที่จะพูดต่อไปในเรื่องของทักษิณด้วยนะครับ
ครับ
คือล็อบบี้พวกนี้มีหน้าที่ต่อรองอย่างเดียว นะครับ ต่อรองก็คือว่าณตอนนี้เนี่ย นะกลุ่มผู้ต่อต้าน ประธานาธิบดีซีเรียเนี่ยนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับมีเม็ดเงินเข้าไปให้เกิดการแปรพัก
ครับ
ถูกไหมครับในขณะที่ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยที่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า ถ้าสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยที่ใช้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเนี่ยเขาก็เอาเงินใส่เลยนะครับสองเขาต้องการให้เกิดการแปรพักในคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหรือคนที่มีความ เข้มแข็งนะฮะเขาก็ซื้อเลยนะครับเขาก็ส่งเลยบอกว่าเนี่ยอยู่เท่านี้ร้อยล้าน สหรัฐ ร้อยล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยแล้วลูลาออก
ครับมาอยู่กับไอ
เตรียมไปอยู่ประเทศที่สาม
อ่าครับ
นะครับไปอยู่ประเทศไหนได้ที่เขาเซฟไว้ให้ก่อนแล้วค่อย หลังจากเหตุการณ์สงบแล้วไปอยู่อเมริกาอ่ามันก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับภายใต้การคุ้มครองของ
ครับอืม
ซี ไอ เอ นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่นวนิยายนะเป็นเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วพวกนี้เราเรียกว่า Executive Club นะครับ Executive Club เนี่ยเอ่อ Executive Club เนี่ยก็คือกลุ่มของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้ เมื่อเมื่อเลิกเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ยังมี ยังมี power นะครับเขาจะเกาะกันเป็นคลับเลยเป็นเหมือนกับสมาคมชมรมอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
แต่ละคนเนี่ยมี power ทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะ fail หรือจะล้มเหลวมาในอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อสิ้นเทอมแล้วเขาจะมาอยู่รวมตัวกัน นะครับแล้วก็ยัง มี power ในการที่จะต่อรองนะฮะ
อันนี้อันนี้จะรวมหมายถึงดรเฮนรี่คิสซินเจอร์ด้วย
คิสซินเจอร์อ๋อคิสซินเจอร์นี่เป็นคนสำคัญเลยเพราะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น key man ในเรื่องของ
ต่างประเทศเลยใช่ไหมครับครับ
ต่างประเทศในยุคสงครามเวียดนามเลยนะฮะเป็นนักเจรจาต่อรองที่สุดยอดนะครับเพราะว่า เป็นนักคำนวณด้วยนะครับคิดเร็ว
คาดการณ์
คิดเร็วมากเป็นคนที่คิดในเรื่องของคำนวณเนี่ยคำนวณแบบเม็ดเงินเลยนะ
ครับ
ชับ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 มาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของซีเรียเนี่ยนะครับ ซีเรียเนี่ย เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เราพูดในเวทีนี้มาแล้วว่า ตัวประธานาธิบดีซีเรียเนี่ยนะครับ อาสาดใช่ไหมฮะประธานาธิบดีอาสาดเนี่ย
ครับ
เขามีพรรค บาสเนี่ยสนับสนุน
ครับ
พรรคบาสนี่ก็คือพรรคที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่การยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยล้มระบบกษัตริย์
ครับ
นะครับในดึกดำบรรพ์มาแล้วเมื่อปีห้าสิบเนี่ยนะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพรรคบาสเนี่ยเป็นพรรคที่ ดูแล นะครับ ดูแลพรรคการเมือง ของ อาสาด
ครับ
อาสาดเนี่ยเป็นคนที่ได้รับช่วงมาจากพ่อเขา นะครับเมื่อพ่อเขาตายเนี่ยนะครับ สมาชิกพรรคบาสก็บอกเอาลูกมาเป็นประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นถามว่าเขาเขาทำไมเขาถึงได้เวลาเขาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ตกใจกลัวเพราะว่าเขามีพลัง
ครับ ครับ เขาไม่หวั่นไหวเลยอ่ายืนยันชัดเจนครับ
back up เขาอยู่ครับ แล้วก็พรรคบาสเนี่ยมีสองลักษณะคือเป็น เอ่อเป็นเอ่อเป็นสังคมนิยมอิสลามนะฮะก็นั่นเป็นเป้าหมายที่ทำให้
ครับ
ในยุคหนึ่งเนี่ยสหรัฐก็กลัวว่าซีเรียเนี่ยจะเป็นคอมมิวนิสต์นะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าการเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับคือการทำลายรากฐานของศาสนา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ลัทธิคอมมิวนิสต์ในเชิงมาร์กซิสเลนินเนี่ยก็ไม่สามารถจะแทรกแซงกลุ่มประเทศอาหรับได้นะครับ จะแทรกแซงได้อย่างเดียวคือโอเคให้มาเป็น พวกพูดง่ายว่าให้มาเป็นคนอยู่ในฝั่งของอดีตโซเวียตนะครับในอดีตเนี่ยนะครับแล้วก็ค้าขาย
ครับ
โซเวียตเนี่ยยอมที่จะให้กลุ่มประเทศอาหรับในอดีตเนี่ย ทำตัวเป็นคนตีสองหน้า
ครับ
นะครับ นะครับคนตีสองหน้า ก็ยกเว้นซาอุเนี่ยที่สหรัฐจะทุ่มเต็มที่นะครับทุ่มเต็มที่เลยอยากได้อะไรให้หมดซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียกับอียิปต์อียิปต์
นะครับอียิปต์นี่มาแปลงตอนหลัง
ครับ
นะครับอียิปต์เนี่ยมาแปลงตอนหลังเพราะว่าอียิปต์เนี่ยเมื่อแพ้สงคราม คิมยัมปูเนี่ยนะฮะ
ครับ
อียิปต์มารู้ตอนหลังว่าก็โดนรัสเซียวางยาไว้ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยสมมุติว่ามีตำราให้เล่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่รัสเซียจะดึงออกไปสักสาม chapter
อืม
นะครับที่เหลือนี่อยู่ไปอ่านได้แต่อ่านไม่ครบนะครับก็เป็นเหมือนกับองคุลิมานสมัยที่เรียนตักกศิลานะฮะคือคือเมมเมมไว้นะฮะ
ครับ ครับ
ทำให้รัสเซียเนี่ย สามารถที่จะบีบต่อรองกับอียิปต์ได้แต่นี่อียิปต์เนี่ยเวลาเข้าไปรบกับ
ครับ
อิสราเอลเนี่ยนะครับไม่มีตำราร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตำราพิชัยสงครามมันหายไปสาม สามบทเนี่ยนะฮะหรือคู่มือในการใช้อุปกรณ์ที่ซื้อจากโซเวียตเนี่ยนะครับมันไม่ได้ครบถ้วน
ครับ
ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับก็แพ้ ตรงเนี้ย ซี ไอ เอ ก็เข้ามาจับจุดตรงนี้ได้ทำให้ ซี ไอ เอ เนี่ยสามารถเขาจะบอกว่าเนี่ยรัสเซียเขาแหกตาคุณ
อืม
สหรัฐไม่แหกตาหรอกนะคุณซื้ออะไรให้หมดเลย
เออ
คุณมีเงินผมก็คุณมีเงินซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะฮะ ผมอ่า เอฟ โฟร์ สมัยนั้นก็ซื้อ เอฟ โฟร์ เอฟ สิบหก อะไรเนี่ยผมก็ให้คุณตามนี้เลยนะไม่ยักไว้นะ ก็เลยการเป็น แปรแปรพักกันไป
แสดงว่าประธานาธิบดีคนคนหลังสุดเนี่ยที่ออกจากอำนาจไปก็คือลูกพ่อของอเมริกา
ครับครับครับก็ดูแลแหละเขาก็ดูแลแต่นี้ เนื่องจากว่ามันมีการคอร์รัปชันขึ้น
ครับ
มันมีการ ใช้อำนาจนะประชาชนก็ไม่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 ยอมอยู่แล้วนะฮะมูบารักมูบารักประธานาธิบดีมูบารักเนี่ย
ครับ
นะครับก็เกิดการคอร์รัปชันขึ้นเกิดการใช้อำนาจ พูดง่ายว่าใช้อำนาจเกินกว่า ความคาดหวังของประชาชนนะ
ครับ
เขาก็เลยต้องต่อต้านนะนะทีนี้สหรัฐเองก็ไม่รู้จะทำไงนะฮะสหรัฐเองนี่ ต่างกับลิเบียนะฮะต่างกับลิเบียเลยตอนที่
ครับ
อียิปต์เกิด Arab Spring เนี่ยนะฮะสหรัฐได้ยึกยักมากเลยนะ
ไม่รู้จะไปทางไหนดี
ไม่รู้ว่าเป็นไหนดีนะฮะนะฮะแต่คราวนี้ไอ้พลังของ
<laughs> ครับอืม
คืออียิปต์เนี่ยมันมีพลังทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
พลังทหารเนี่ยเข้ามามีอำนาจต่อรองนะฮะจนทั้งตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะฝ่ายพลเรือนก็จะดันทหารออกแล้วนะครับในคณะรัฐบาลที่เลือกตั้งมาแล้วยังมีทหารเข้ามาอยู่ถูกไหมครับในคณะรัฐมนตรีของอียิปต์ปัจจุบันเนี่ยแต่ตอนนี้พยายามจะผลักดันให้ทหารออกจากการเมืองนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของซีเรียเนี่ยนะ
อืม ครับ
ซีเรียก็อยู่ในบริบทของการที่มีพรรคบาธนะครับหนุน เนี่ยพรรคบาธก็แน่นอนนะฮะ คือ พรรคบาธก็คือประชาชนที่ติดอาวุธ
ครับ
นะครับเขาก็ออกมาติดอาวุธต่อต้านนะฮะทีนี้สหรัฐเนี่ยทุ่มเต็มที่เลยทุ่มเต็มตัวเลยไม่ได้ทุ่มเต็มตัวเหมือนลิเบียตรงที่ยังไม่ส่งเครื่องบินไป
ครับ
เงิน เงินกับ mercenary ทหารรับจ้าง
ครับ
ชัดเจนมากนะครับ
ซึ่งฐานรับจ้างที่มีข่าวว่าส่งไปถึง หมื่นสองพัน คน
ก็ recruit ได้ครับ
ใช้ทั้งจากตุรกีด้วยทั้งหลายที่ที่รับจ้างเข้าไปทั้งแอฟริกาใต้ด้วยครับ
ครับโอ้ ครับ ครับครับ คืออันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือ หน้าตาพวกนี้จะคล้ายๆกันอยู่แล้วอย่างตุรกีก็ดี
ครับ
ยุโรปตะวันออกก็ดีนะครับ เราถามงี้ดีกว่าว่าถ้าใครไปเที่ยวยุโรปตะวันออกหรือประเทศยุโรปเนี่ยจะเห็นพวก
ครับ
ที่มาจากยุโรปตะวันออกเนี่ยนะไปขายดอกไม้เหมือนบัตรบ้านเราเนี่ยสี่แยกขายดอกไม้เช็ดกระจกรถเนี่ยไม่ได้ต่างกับบ้านเรานะฮะแต่มาจากไหนล่ะ
ครับ
ก็มาจาก ตะวันตก ยุโรปตะวันโทษยุโรปตะวันออกนะครับยุโรปตะวันออก
ครับ
นะครับพวกนี้แน่นอนเลยถ้าคุณให้เขา ไปเป็นทหารรับจ้างกันนะฮะ แล้วก็แห่กันไปเป็นฝูงอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเอาอยู่แล้วครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ยินดีที่จะให้
ครับ
พลเรือนตัวเองไปเป็นทหารรับจ้างฝึกให้ครับ
ครับครับคือคือเม็ดเงินเนี่ยนะฮะ
เป็นรัฐต่อรัฐครับ
เม็ดเงินเนี่ยนะครับเวลาเวลา สหรัฐใช้ ซี ไอ เอ ทำงานพวกนี้นะครับ มันมี กฎหมายลับซึ่งตรงนี้เนี่ยนักล็อบบี้เขาจะปิดบังไม่ให้มัน pop up พยายามปิดบังเต็มที่นะฮะ
แต่มีงบประมาณแน่ในการใช้ครับ
มีงบประมาณแน่นอนนะครับมีงบประมาณแน่นอนอาจจะ คืองบประมาณของวิธีการของ ซี ไอ เอ เพื่อไม่ให้ถูก
ตรวจสอบครับ
สาธารณรัฐตรวจสอบเนี่ยนะหรือว่านักการเมืองฝ่ายตรงข้ามตรวจสอบเนี่ยก็คือวิธีการที่ ต่อรองกับนายทุน นะครับต่อรองกับนายทุนนะฮะต่อรองกับนายทุนว่าโอเค ครั้งต่อไปเนี่ยดีลเนี้ยจะเป็นของคุณ
อืม
นะครับถ้า ชนะ คุณบริษัทคุณเนี่ยได้ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเลย
ในประเทศนี้เลยอืม
ในประเทศนี้เลย นะครับซึ่งมันไม่ต้องประมูลเนี่ยนะฮะ
ผลประโยชน์ตอบแทน
ผลประโยชน์ตอบแทนแต่เอาเม็ดเงินจากบริษัทนี้นะครับคือไอ้พวกนี้นะฮะถ้าใครอ่านเรื่อง
ครับ
อิหร่านคอนทรานะอิหร่านคอนทราก็ชัดเจนนะครับ
อ่า ครับ
โอลิเวอร์นอร์ธเนี่ยเป็น ซี ไอ เอ แต่เป็นอดีตนาวิกโยธินสหรัฐทำหน้าที่เป็น คนเจรจาซื้อขาย นะฮะก็สรุปก็คือว่าเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจากการซื้ออาวุธขายอาวุธจากอิหร่านเนี่ยเอาไปช่วย คอนทรานะครับรบกับพวก socialist ในในอเมริกาใต้นะครับ
ถ้าผมจะแปลให้เข้าใจง่ายอย่างนี้ได้ไหมครับว่า
นะครับ
ซี เอ เนี่ยถูกแปลงมาเป็นคล้ายๆบริษัทนอมินี เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหากับทางกฎหมายในอเมริกา โดยจริงๆแล้วในในในกระบวนการลับเนี่ยไปตั้ง ไปตั้งธุรกิจขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นนอมินีอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อ คือไม่ไม่ใช่ฮะ ซี ไอ เอ ก็เป็นหน่วยราชการเนี่ยนะครับเป็นหน่วยราชการเลยนะครับ
ครับ
direct กับประธานาธิบดีเลยแต่ว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการอย่างที่ผมบอกว่าพวกนี้ก็จะไปเจรจาต่อรองกับนายทุน
คือในทุนก็คือในทุน
ครับนายทุนก็นายทุนเลย
ทำธุรกิจของคุณไป
ครับแต่ว่านายทุนเนี่ย
ถ้าเอื้อมาทางซี
คือนายทุนเนี่ยสมมติว่านายทุนบอกว่าอยากได้เงินห้าร้อยล้าน
เอ ครับ
เอาไปทำอะไรบอกเอาไป เป็นทหารรับจ้าง
ครับ
นะครับ
ฝึกอาวุธซื้ออาวุธ
ฝึกอาวุธเป็นทหารรับจ้างไปรบกับ อัสซาดนะครับ
ครับ
ไอ้นี่มองเห็นภาพปุ๊บอ่ะฉันจะได้อะไรบอกเนี่ย
ถ้าชนะ
ถ้าชนะนะ
อืม